สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตกิจกรรมการเลี้ยงไก่หลังบ้านกันนะครับ <coughs> หลังจากที่หายหาย อ่าห่างหายไป หลายสัปดาห์นะครับ ไม่ได้ทำการอัปเดตรอบนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ก็เริ่มสลับนะครับ กลุ่มกัน เวียนออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ ก็คือ รอบนี้จะเป็นสุ่มของ ชุดไก่แจ้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น ชุดของไก่ป่าไก่ไก่ต่อนะครับ ลูกผสม พรุ่งมะรืนนี้ก็จะเป็นมินิโคชินนะครับ เวียนกันออกเพราะว่าถ้าปล่อยพร้อมเดียวกันก็ อ่ามันคนละสุ่มกันนะครับมันก็จะ บางตัวมันก็จะตีกัน ครับ ช่วงนี้อากาศจะอ่า หนาวหนาวเย็นเย็นนะครับก็ อ่า หลังบ้านผมก็จะผสมวิตามินนะครับแล้วก็ มีพวกใบไม้เสริมมาก็คือ อ่า ใบกะเพรานะครับ ผักพื้นบ้าน แล้วก็มีนะครับส้มป่อย ใบส้มป่อยนะครับ นี่มันก็จะชอบกินช่วงตอนกลางวันครับ เอาเอาไว้ล่อเวลา อ่า ไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียที่มันไข่นะครับมันจะ ส่งเสียงดัง ก็จะใช้นะครับใบพวกนี้ มาล่อเขา หลายๆตัวก็จะชอบกินนะครับสำหรับใบ ส้มป่อยนะครับ มันก็จะออกรส ส้มๆเปรี้ยวๆนะครับนะ ครับ อืมครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มไปพัฒนาโซนไก่ที่สวนแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> ค่อยๆทำปรับปรุงเล้าแล้วก็ อาจจะขยายเล้าให้มันมี กำแพงด้านข้างนะครับ กั้นด้วยลอนเพื่อไม่ให้สุนัขเข้าไปกัดได้นะครับ ก็จะย้ายไก่พวกนั้นไปบางส่วนแล้วเราก็จะเริ่มทยอยย้ายไป มาเป็นโซนๆนะครับ เพราะว่าจะล็อกแรกก็จะเอาตรงโซน หลังเล้าไก่ก่อนนะครับ หลังหลังเล้าไก่ที่สวนวิถีเกษตรนะครับ ตรงโซนนั้นจะ อ่า มันจะ ไม่ได้ล้อมเยอะมากนะครับ เพราะว่าจะ อ่า อาศัยเอาสแลน ที่ทำเป็นแนวรั้วนะครับ เสริมรั้วเสริมเสามาอีก อ่า ช่องละหนึ่งต้นหนึ่งต้น แล้วก็มาอ้อม ตรงหลังเล้าไก่นะครับ ตรงนั้นก็จะ แข็งแรงพอสมควรนะครับ ก็ป้องกัน น่าจะได้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะป้องกัน ไม่ให้สัตว์อื่นเข้าไปได้นะครับ ก็ค่อยๆขยาย ตอนแรกว่าจะขยายทีเดียว แต่มันก็ติดอยู่ที่ จะต้องใช้ อุปกรณ์ต่างๆเยอะพอสมควร ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยๆขยับไป ย้ายไปทีละ สุ่มสองสุ่มก่อนนะครับ ที่ขังไปเนี่ย น่าจะเป็น ชุดแรกที่จะย้ายไปน่าจะเป็น ไก่ต่อ ก่อนนะครับ สองสุ่มเนี่ย เนื่องจากว่ามันเริ่มสมบูรณ์นะครับ ที่เอาไปขังไว้รวมกับไก่แจ้ตัวผู้ก็ เริ่มไข่แล้วนะครับ แต่ พวกนู้น ก็ยังไม่ไข่เพราะว่าตัวผู้ ไก่แจ้ตัวนั้นมันไม่ค่อยจะผสม ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีไข่นะครับ ส่วนตัวผู้พวกนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เริ่มขันแล้ว เริ่มกล้าแล้ว แต่ว่าต้อง ย้ายไปที่สวนก็ต้องแยกเป็น สองเล้า เพราะว่ามีตัวผู้สองตัวนะครับ จะเอาแยกกัน ส่วนมินิโคชีนก็ ทยอยโตมาเรื่อยๆนะครับ ใน กล่องนั้นก็จะได้ย้ายออกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มตัวใหญ่ละ ตัวโตแล้วครับ ก็จะโดดออกกล่อง บ่อย เดี๋ยวก็จะหา สุ่มมาเพิ่มอีก หนึ่งอันนะครับ นี่เป็นลูกผสม ระหว่าง ไก่แจ้กับมินิโคชินนะครับ ก็เลยจะเป็น สีออก ไปทางสามสีนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าตัวแม่เขาเป็นตัวที่เป็นไก่แจ้นะครับ เขาเป็น มีเลือดแฝงเป็นไก่สามสีนะครับ แต่ว่าตัวเขานั้นเป็น สีทองแฟนซีนะครับ ก็เลยได้ออกมานะครับ อย่างที่เห็นสามตัวนะ สองตัวออกไปทางสามสีนะครับ ส่วนอีกตัวนั้นเป็น มินิโคชินเลือดร้อยนะครับ ก็คือแม่ก็เป็นมินิโคชินพ่อก็เป็นมินิโคชิน สีขนก็เลยจะออกดำๆคล้ายๆพ่อเขา มันจะออกไปทาง อดอกหมากนะครับ แต่ว่าผสมนะครับ ก็จะ <coughs> กลาย สีเพี้ยนไปเป็นสีสัวสวนบ้าง สี เหลืองลูกปลาบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแฟนซี สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับกิจกรรมการเลี้ยงไก่หลังบ้าน เอาไว้หลังจากนี้ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ให้พี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาติดตามช่องวิถีเกษตรติดตามบ้านไก่สีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมบอยกฤษกร ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ